Like a Hellcat.
อันนี้ วันนี้ไปทำอะไรเด็ก ไม่ได้ทำ ขอปิดไฟ มาเรม ต้องเปลี่ยน มันบักก้าวไปแล้วเนี่ย เดี๋ยวเรามาดู เดี๋ยวมันอาจจะอยู่ที่บ้านมัน เฮ้ยร้านขายของวะ ไอ้ก้าวมันชอบขายของนั่นไงเห็นละ ถือดาบพร้อม ต้องเก็บของ วิ่งเลยวิ่งเลยโก้โก้เล่น บ้านของท่านอยู่นี่นี่ เดี๋ยวบ้านของเก้าเดี๋ยวพาไปดู ต้องลองอะไรบางอย่างดูสิ นี่คือบ้านของนายเก้า เฮ้ยเอ๊ะว่าไงเก้า นายทำอะไรเลยแล้วเนี่ย
ที่ไหนพูดเลยนะ
เราฉันกำลังมาหาบ้านนาย
บ๊ายบาย
อ้าว เหี่ยงวะ ไหนๆเราก็เลือกถ่ายนะครับ มา เอาละครับ7โหล3บักคำ เดี๋ยวกันครับ วันนี้อยู่กับผมอนิเมะดีมทีวี นี่ครับอยู่กับคนข้างหลังของเราอนิเมะดีทีวี ไอ้ไก่ วันนี้นะ อย่ามีใครคอมเมนต์นะว่าผม skin ของผมนั้นคล้ายๆกับ Slender Man อะ ว่าผมใส่หน้ากากอยู่นะนี่เห็นไหมสายรัดหน้ากาก เห็นเปล่าเห็นเปล่า มา วันนี้เราอยู่กับแมปอะไรนะ
แมปบ้าน
ร้านอะไม่ใช่แมปหมู่บ้านหรรษานั่นเอง
นั่นหมู่บ้านนายใส่กับนายเก้าไม่ใช่เหรอ
หมู่บ้านหรรษา
ก็มันชื่ออันนี้จริง
หมู่บ้านเดอะซีรีส์ มาวันนี้เราจะมาพาทัวร์หมู่บ้านอันแรกแล้วคลิปต่อไปเราจะคือคลิปในการทำแบบ แบบเล่นเป็นเดอะซีรีส์ไปนะมาตรงนี้นะ
คือ
ตรงนี้จะเป็นแบบปรับภาพธรรมดาดีกว่านะ เฮ้ยไม่ใช่อันนี้ผิดเอาไว้ปรับตรงนี้แล้วกัน นี่คือที่ของเรานั่นเองนะ อันนี้คือบ้านของหัวหน้าหมู่บ้านนะ หัวหน้าหมู่บ้านอยู่ไหมบ้านไม่เอ่ยวะ ไม่อยู่ เราจะบินทัวร์ก่อนตรงนี้ไม่รู้หายไปไหนวะ ตรงนี้คือที่เลี้ยงไก่นะตรงนี้ก็คือสะพาน เรือ
เลี้ยงไก่เขาเศษมาเอง
นี่คือแม่น้ำสวยที่มีไก่ ไม่ใช่ตรงนี้
ไม่จะเปลี่ยนสกินเฮ้ย ไอ้ชาย
ไม่ได้
ชุดบนพัง เฮ้ยไอ้สิเล่นล็อกเปิด
ไม่เคยเล่นเลยนะโอเคมาจอแล้วก็ ส่วนนี้นะแม่คนสงสัยนี่คืออะไรนี่คือแบบนี่คือห้องเล่นเกมนั่นเอง นี่คือเกมอะไรนะ Slender Man อันนี้คือ ROV อันนี้คือมาริโอโจอันนี้เหรอซอมบี้นี่เหรอ ไมครับอันนี้คิงคอง อันนี้ผีอันนี้ Free Fire แล้วก็อันนี้ ไอดิน แบตจะหมด โคตรเร็ว ไปกันดีกว่า ไอดินอยู่ห้องนี้โอ้โห ส่วนชั้นสองของเราว้าเวน ชั้นสองของเรานะ เกมนี่คือเกม PUBG เกมปลาหิน แข่งกิน เกม Home Sweet Home เกมยมโทษ แล้วเก็บเอาชีวิตรอดมาเดี๋ยวขอตัดคลิปก่อนนะ ไป ถั่วต่อมา นี่คือเกมPUBG นี่คือเกมชั้น ล่างเปล่าวะเฮ้ยหรือชั้นบนวะหรือชั้นบนแน่นอน มาต่อดีกว่า นี่คือตลาดนะ ว่าไงครับ โอ้ว่าไงว่าไง ว่าไงเหรอ คุณ ลุงหัน อย่า เฮ้ยอะไรของมึงเนี่ย มา เอาธนูไป เอ๊ะอย่าเล่นดิเก็บธนูไปเก็บธนูไป มาทัวต่อ ทางนี้คือทางไปห้องน้ำตรงนู้นห้องน้ำตรงนู้นน่ะเห็นไหมน่ะเห็นไหมน่ะเห็นไหมน่ะหน้าของเราเนี่ย วันนี้คือรางรถไฟไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้ก้าวมันจะสร้างทำไมอะนะเห็นก่อนฮะ ส่วนทางด้านทางนี้นะจะเป็นบ้านของเราเองมาดูกันมาต้นคลิปอะไร บ้านหลังเนี้ยคือบ้านต้นคลิป นี่ไงบ้านของฉันมาพาทัวร์นี่คือบ่อทรายเล็กๆเอาไว้ให้เล่น แต่ไม่มีใครเล่นหรอกไอ้วิน โอเคเข้ามาทางบ้านแล้ว นี่เป็นห้องนั่งเล่นนะ ต่อไปก็นี่เป็น นี่ดู เก็บไปเลย ปล่อยแม่งไป ก่อน ตอนนี้ก็คือ ห้องคอม นี่คือห้องน้ำนะ สิฟ้า นี่คือชักโครก ขี้ นี่คืออ่างล้างลิ้น <laughs> อ่างล้างลิ้นอ่างล้างมือ มาทางด้านข้างนี้คือทางเข้านอนนั่นเองนะ นี่คือ ที่ไว้นั่งนี่เพื่อคลายเครียดนะ ก็ ไอ้ชั้นเนี่ยทางด้านชั้นนี้น่าจะเป็นชั้นเอาไว้นอนเล่นเดี๋ยวที่นอน แล้วข้างในนี่ก็เป็นของนะส่วนนี้คือห้องคอมที่ของเรานั่นเองนี่คือตู้ เก็บของเฮ้ยเสื้อผ้านี่วะไปบ้านของไอ้ก้าวต่อเลย เดี๋ยวเราทัวร์เสร็จแล้วเรา ก็จบคลิปเลยดีปะเนี่ย ไปข้ามเลยไม่ต้องกลัวถนนกลัวทำไม นี่คือบ้านของนายก้าวที่เราเปิดให้ดูแต่เราไม่เข้าไปดูมา อันนี้คือของข้างในของมันนะ ตัวเชียบเลยเนี่ย
ไหนไหนดิอยากเห็นว่า
ไม่ต้องหรอก เห็นตัวเองให้ได้เลย นี่ชักโครกของมันนะ โอเคป่ะขึ้นไปข้างบนต่อ
กูมาที่บ้านกูทำไม
เธอหน้ามาทัวร์อยู่
กูบอกกูทัวร์แล้วก่อน
แล้วมึงงงวะล่ะ มาตรงนี้ ไป
กูไปนอนก็ได้
โอเคมาชั้นสองต่อเลยนะนี่คือชั้นสองนะ มาไอ้ก้าวมันจะมาทัวร์ไงไม่รู้
นอน
ใครที่อยากจะเอา skin เนี่ยนะ ใครที่อยากจะเอา skin ของผมนะไม่มีนะ พอดีผมสร้างเอาเองนะ skin เนี่ย ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พ่อคลิปแบบกูเลม บ๊ายบาย กดไลค์แล้วกันนะ
ยิงใส่แม่ง
ช่วยลืมกดไลค์มายิงข้างๆกันเร็ว แล้วกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไม่ว่าคลิปใหม่ๆพวกเราเด้อ